สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับพอดีผมไปซื้อน้ำดื่มแบบถ้วยอย่างนี้มานะครับน้ำดื่มแบบถ้วยอย่างนี้ในเวลาเราจะดื่มเราก็ต้องใช้หลอดเนี่ยเจาะลงไปนะครับถ้าเป็นหลอดแบบเล็กๆแข็งๆเนี่ยมันก็เจาะง่ายนะครับแต่ว่าบางทีเราไปตามงานต่างๆเนี่ยเจอหลอดแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราเจาะเข้าไปบางทีมันก็เจาะไม่เข้าบางทีเจอแบบยี่ห้อที่มันซีล ที่เขามีที่ซีลแบบ เหนียวๆอย่างเงี้ยบางทีเจาะก็เจาะไม่เข้านะครับถ้าเจอแบบนี้แล้วเจาะไม่เข้าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าเจอหลอดแบบนี้นะครับเราพับหลอดครับผมพับหลอดแบบนี้นะครับให้มันมีด้านคมนะครับแล้วก็มาทำการเจาะไปเลยครับผมนี่เจาะเข้าไปนะครับนี่ เจาะเข้าไปที่ตัวซีลนะครับแล้วเราก็ ใช้ หลอดจิ้มลงไปเลยนะครับก็ง่ายๆครับผมนี่เป็นที่ง่ายๆถ้าใครไม่สามารถ เจาะกระแทกเงี้ยไปได้ก็ใช้วิธีการพับหลอดแล้วก็เจาะอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับอย่างตัวอย่าง ที่เห็นตัวนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็เจาะแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับก็เป็น เทคนิคง่ายๆของการใช้หลอดเจาะถ้วยน้ำดื่มแบบอย่างนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถจะเจาะได้เลยนะครับก็ใครเจอปัญหาก็ลองนำไปใช้งานได้นะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ